เวลาเราบอกว่ายาเสพติดทุกชนิด เราหมายถึงทุกชนิดจริงๆนะ ไม่ใช่แค่กัญชา ยาบ้า ยาอี ยาไอซ์ โคเคน เฮโรอีน สแตม ถ้าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ถูกกฎหมายหมดเลยอะ ในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบ รัฐบาลสหรัฐทำให้แอลกอฮอล์ผิดกฎหมาย โดยเขามองว่ามีคนติดเหล้าเยอะ และเหล้าก็เป็นต้นเหตุของความรุนแรง โดยเฉพาะความรุนแรงในครอบครัว รัฐเข้มงวดมาก คือไม่ให้ผลิตหรือขายแอลกอฮอล์เลย แล้วก็ห้ามเปิดร้านเหล้าด้วย แต่ตลอด สิบสาม ปีที่เหล้าผิดกฎหมายอ่ะ คนก็ยังกินเหล้าอยู่ เขาก็แค่แอบกินกันแทน แล้วกลายเป็นว่ามีแก๊งค้าเหล้าเถื่อนผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด อัลคาโปนหัวหน้าแก๊งชื่อดังจากชิคาโก ก็เป็นผลผลิตจากยุคนี้นี่แหละ แก๊งค้าเหล้าพวกนี้ทำให้เกิดความรุนแรงและอาชญากรรมมากขึ้น แถมไม่ว่าตำรวจจะพยายามปราบยังไง ก็ปราบไม่ได้ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่มีแก๊งค้าเหล้าเถื่อนเลยอีกแล้วอะ ตำรวจเขาใช้วิธีอะไรถึงปราบได้อยู่หมัดขนาดนี้ อืม ก็ในเมื่อหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันเหล้ามันไม่ผิดกฎหมายแล้ว แก๊งค้าเหล้าเถื่อนมันก็ไม่มีไง เพราะมันถูกกฎหมาย ที่เราจะบอกคือเหล้าก็คือยาเสพติดประเภทหนึ่ง เพียงแต่เราไม่เรียกมันว่ายาเสพติดเท่านั้นเอง มันสามารถเปลี่ยนเคมีในสมอง เปลี่ยนการรับรู้ของคน และทำให้คนติดได้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นไปได้ไหมว่า เช่นเดียวกับการทำให้เหล้าผิดกฎหมายในสหรัฐ สงครามยาเสพติดที่เราทำกันมาเกือบครึ่งศตวรรษ จริงๆ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วก็เป็นความล้มเหลวอย่างแรง เอาล่ะ เดี๋ยวก่อน คำเตือน เราไม่ได้บอกนะว่าเหล้าหรือยาเสพติด ถ้าใช้เยอะเกินไป หรือใช้อย่างขาดความรู้ จะไม่ทำให้เกิดโทษ เราไม่ได้สนับสนุนการใช้ยาหรือแอลกอฮอล์อย่างขาดความรับผิดชอบนะ วิดีโอเนี้ยเพียงจะบอกว่านโยบายยาเสพติดที่เราทำกันมาเนี่ยอาจจะไม่ make sense ขนาดนั้น แล้วก็ทำให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์ สงครามยาเสพติดที่เริ่มตั้งแต่สมัยนิกสันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และเป็นโมเดลที่ทำตามกันทั่วโลก หลังจากผ่านมาเกือบ ห้าสิบ ปี แล้วก็ใช้เงินไปกว่า สามสิบ ล้านล้านบาท มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย อย่างแรกคือสงครามยาเสพติดไม่ทำให้ความต้องการยาลดลงเลย บารักโอบามาเคยบอกว่านโยบายยาเสพติดที่ทำอยู่จะทำให้ความต้องการยาหด แต่ข้อมูลน่ะกลับบอกไปคนละทางเลย อย่างในสหรัฐคนใช้ยาเยอะขึ้นเกือบทุกปี แล้ว Data ในไทยเองอ่ะคนไทยก็ใช้ยาเยอะขึ้นด้วย ถ้าคุณบอกว่าก็แค่เพิ่มโทษคดียาเสพติดปะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าตอนเนี้ยเราจับคนขายยาเข้าคุกจนคุกมันล้นแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเรือนจำไทยติดคุกเพราะคดียาเสพติด แต่ในขณะที่เราจับไปเยอะมากเนี่ย แต่ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา คนไทยใช้ยามากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แปลว่าไม่ว่ายาเสพติดจะถูกหรือผิดกฎหมาย คนก็ใช้ยาอยู่ดี ก็เหมือนกับต้นวิดีโอนั่นแหละ เหล้าจะถูกหรือผิดกฎหมาย คนก็กินเหล้าอยู่ดี นอกจากคนจะใช้ยาเพิ่มขึ้นแล้วอ่ะ ความรุนแรงที่เกิดจากยาเสพติดก็เยอะขึ้นด้วย แต่ไม่ใช่ความรุนแรงจากการเสพยานะ เป็นความรุนแรงจากแก๊งค้ายา อย่างในเม็กซิโกมีคนตายจากความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาไปแล้ว แปดหมื่นห้าพัน คน ที่มันเป็นแบบนั้นน่ะก็เพราะว่าเวลาของมันผิดกฎหมาย แล้วเขาจะเจรจาธุรกิจกันเนี่ย เขาไม่ได้ใส่สูทดีลกันในห้องประชุม หรือไปฟ้องศาล เขายิงกัน แก๊งที่มีอาวุธมากกว่าก็จะมีอิทธิพลในตลาดมากกว่า เพราะสามารถกำจัดคู่แข่งได้อยู่หมัด และอย่างตอนนี้แก๊งบางแก๊งก็มีอำนาจเหนือแก๊งอื่นสุดๆ จนผูกขาดตลาดไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเหล้าหรือบุหรี่อย่างเงี้ยที่มันถูกกฎหมาย รัฐสามารถเข้ามากำกับได้ เช่นสารเคมีในบุหรี่มีอะไรได้บ้าง หรือแอลกอฮอล์แรงได้กี่ดีกรี แต่พอมันเป็นการแข่งขันใต้ดินเนี่ย มันคือบ้านป่าเมืองเถื่อน เขาจะใส่อะไรเข้าไปแรงเท่าไหร่ก็ได้ ให้ยาตัวเองเหนือกว่าคู่แข่ง อย่างยาอีเพียวๆเนี่ย มีโอกาสเสพเกินขนาดได้น้อยกว่ายาอีเถื่อนที่มักจะผสมยาบ้าเข้าไป หลายครั้งคนเสพไม่มีทางรู้เลยว่ายาที่ตัวเองกินเขาผสมอะไรเข้าไปบ้าง ซึ่งมันก็นำมาสู่อัตราการตายจากการเสพยาเกินขนาดที่มากขึ้น เช่นในปี สองพันยี่สิบ ในสหรัฐ คนตายเพราะเสพโคเคนเกินขนาดเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยาบ้าเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยาจำพวกเฮโรอีนเพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วจำเรื่องแอลกอฮอล์ที่เราพูดไปต้นวิดีโอได้ปะ ตอนที่เหล้าผิดกฎหมายอ่ะ คนก็ไปต้มเหล้าเถื่อนให้แรงเกินขนาด เพราะไม่มีรัฐมาควบคุม คนก็เลยดื่มเหล้าแล้วตายคาขวดไปเยอะมาก สรุปคือนโยบายเนี้ยนอกจากทำให้คนเสพยามากขึ้นแล้ว ยังทำให้ความรุนแรงสูงขึ้น อาชญากรรมสูงขึ้น แล้วคนก็เสพยาเกินขนาดมากขึ้นด้วย ทีนี้เรามาดูโมเดลที่ต่างไปจากประเทศส่วนใหญ่กันบ้าง ในปี สองพันหนึ่ง โปรตุเกสทำให้การครอบครองหรือเสพยาเสพติด ทั้งส่วนตัวและสาธารณะถูกกฎหมาย ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่า decriminalization decriminalization เนี่ยไม่ถึงกับทำให้ยาถูกกฎหมาย เพราะการค้ายายังถือว่าผิดอยู่ ก่อนหน้าปี สองพันหนึ่ง อ่ะ โปรตุเกสเป็นประเทศที่มีคนติดเฮโรอีนเยอะมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเขาอ่ะติดเฮโรอีน ตั้งแต่คนจนยันมหาเศรษฐีติดหมด คนเสพยาเกินขนาดเยอะมาก และคนติด เอช ไอ วี ก็เยอะอีก เพราะใช้เข็มร่วมกัน รัฐบาลในตอนนั้นน่ะก็เลยตัดสินใจว่าจะมาโมสนใจเรื่องถูกผิดกฎหมายไม่ได้แล้ว เราต้องมองมันใหม่ให้เป็นปัญหาด้านสาธารณสุข โปรตุเกสมีระบบที่ใช้เช็คว่าคนครอบครองยาเยอะแค่ไหน ถ้าไม่เยอะเกินใช้ สิบ วันก็จะไม่ส่งตำรวจ แต่จะส่งไปหาที่ปรึกษาและหมอ เพื่อดูว่าการเสพยาส่งผลต่อผู้เสพมากแค่ไหน ต้องการบำบัดหรือเปล่า นอกเนี้ยยังมีพนักงานของรัฐที่คอยแจกอุปกรณ์ใช้ยาที่สะอาดตามบ้านต่างๆด้วย พูดง่ายๆคือถ้าคุณติดเฮโรอีนเขาจะไม่จับคุณ แต่เขาจะทำให้คุณเล่นเฮโรอีนอย่างปลอดภัยแทน เพราะไม่งั้นอ่ะคุณก็จะไปใช้เข็มใช้แล้ว แล้วก็อาจจะติดโรค อีกอย่างคือเขาไม่เหยียดคนติดยาด้วย ไม่ต้องรู้สึกอับอายที่ตัวเองติดยา เพราะถือว่าเป็นอาการป่วย ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยทำให้อัตราการตายจากการเสพยาเกินขนาดในโปรตุเกสน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรป ห้า เท่า แล้วเคสการติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ลดลง ยี่สิบห้า เท่าด้วย เอาล่ะ แต่ว่าถ้าเราจะทำให้ยาเสพติดถูกกฎหมายเลยล่ะ เสพ ครอบครอง ขาย ถูกกฎหมายหมด จะเกิดอะไรขึ้น หลายคนอาจจะบอกว่าบ้าแล้วให้ยาถูกกฎหมาย เด็กเยาวชนก็ติดยากันหมด ข้อหนึ่งคือที่ยาผิดกฎหมายอยู่ตอนนี้เด็กก็ติดยา ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดีไม่ดีทำให้เด็กเสียอนาคตด้วย ข้อสองคือการที่มันถูกกฎหมายอ่ะไม่ได้แปลว่ารัฐบาลเข้ามากำกับหรือควบคุมไม่ได้ เราสามารถกำหนดได้หมดตั้งแต่ว่าคนต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเล่นยาได้ มีการเช็คบัตรประชาชน ส่วนผสมอะไรที่อยู่ในยาได้บ้าง และยาซื้อได้ในปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งคือถ้ามันผิดกฎหมายมันทำไม่ได้ไง อีกข้อหนึ่งคือมันไม่เหมือนกัญชา ที่ถ้าถูกกฎหมายอาจจะขายตามร้านได้เลย ยาที่แรงขึ้นมาอย่างยาอี ยาบ้า โคเคน เฮโรอีน อันเนี้ยให้ขายได้ที่ร้านยาเท่านั้น และเภสัชกรที่มีความรู้ต้องเป็นคนจ่ายยา คอนเซปต์เนี้ยมันอาจจะฟังดูบ้านะ แต่บางทีการขายเฮโรอีนในร้านขายยา อาจจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแหละ เมื่อเทียบกับ option อื่น คือมึงไปเอายามาจากไหนก็ไม่รู้ สุดท้ายคือการที่มันถูกกฎหมายอ่ะไม่ได้แปลว่ารัฐรณรงค์ให้คนไม่ใช้ยาไม่ได้ อย่างเหล้าบุหรี่อย่างเงี้ย เราก็เห็นโฆษณาของหน่วยงานรัฐใช่ไหม ที่เขารณรงค์ว่ามันไม่ดียังไง แต่มันก็ยังถูกกฎหมายอยู่ แต่เอาจริงนะ ในท้ายที่สุดอะสังคมต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อการเสพยาเสพติด งานวิจัยชี้ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสพยาไม่ติดยาเป็นคนปกติ แล้วข้อมูลจากสสสเองอะก็บอกว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยที่ใช้ยาเสพติดไม่ติดยา ส่วนคนที่ติดยาซึ่งเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องรักษาเหมือนกับเขาเป็นคนป่วย ไม่ใช่อาชญากร แล้วภาพจำที่ว่ายาเสพติดนำไปสู่ความรุนแรง ก็อาจจะไม่จริงซะทีเดียวด้วย ข้อมูลจากออสเตรเลียบอกว่าความรุนแรงเช่นการทะเลาะวิวาทหรือการทำร้ายร่างกาย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เกิดจากแอลกอฮอล์ ในขณะที่ สามเปอร์เซ็นต์ เกิดจากยา มันก็เลยต้องกลับมาถามว่า อ้าว แล้วทีเงี้ยทำไมเราไม่ทำให้แอลกอฮอล์ผิดกฎหมายมั่งวะ ซึ่งคำตอบก็คือ เพราะมันจะเป็นแบบต้นวิดีโอไง สรุปคือการทำให้ยาถูกกฎหมายอ่ะจะทำให้คนใช้ยาอย่างมีความรู้มากขึ้น ในปริมาณที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่ใช้ยาที่มีส่วนผสมที่อันตราย แล้วแก๊งค้ายาที่เราเกลียดกันนักหนา แต่ขจัดไปไม่ได้สักที ก็จะหมดไป แล้วก็เรารู้นะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายคน เพราะฉะนั้นเราแปะลิงก์อ้างอิงไว้ในคำอธิบายด้วย เอาล่ะก่อนจากกัน ตอนนี้ผู้ต้องการความช่วยเหลือจากทุกคน คือเราอ่ะอยากผลิตวิดีโอได้แบบมั่นคง แล้วก็ยั่งยืน ทางหนึ่งที่จะช่วยเราได้คือการเป็น supporter หรือผู้สนับสนุนใน Facebook ถ้าใครชอบวิธีเล่าเรื่องของพูด หรือว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดนำเสนอ สามารถเป็น supporter ได้เพียงเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สำหรับคนที่เป็น supporter นานๆทีเราอาจจะมี Exclusive Content ให้ เช่น Podcast หรือว่าเรื่องที่เราอยากบ่น แต่ว่าไม่ได้เอาไปทำเป็นวิดีโอ ถ้าอยากช่วยเรากดปุ่ม Support Now หรือปุ่มสนับสนุนเลยใต้วิดีโอได้เลยนะ